สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม กำลังจะเข้าบ่อนะครับ สำหรับผมกำลังจะเข้าบ่อ กลับมาจาก นู่นเลยครับ สุรินทร์ ผ่านมา สวนสวนทางกันกับม้าขาวเจ้าเสน่ห์คันนี้ครับ ไม่รู้เป็นไรครับ พวงมาลัยมันหัก กลับมาคืนโดยอัตโนมัติ เจอไม่ได้ครับเป็นต้องกลับมา นี่พระเอกสุดหล่อของเราทำอะไรนนท์
เอ่อทำปอดเป่าปอดครับ
เป่าปอดปอดใคร
ปอดมา
ปอดช่าง
มา
ปอดม้า <laughs> วันนี้หมาม้าขาวเป็นม้าสีหมอกไปแล้ว
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
ย้ายไปไหนนาะนี่แคทสามสองศูนย์ ของใครบ้างนนท์ อนนท์ ของใครเนี่ย
ของผมอ่ะ สองลูกไง
ลูกใหม่บอก
เอาช่างช่างครับ หนึ่งสองสาม
เอาหนึ่งสองเอาเอา
ยืมไว้
โอ้ต้องโหนไปเลยครับโอ้ ขาลงนี่เอาลงไม่ได้เด้อนี่งานนี้ เรียบร้อยขาลงนี่
ได้ โอ้โหจะเติมน้ำมันเครื่อง
เมื่อกี้โหนไว้ยังไม่อยู่เลยนะ ช่างเพชรบอกเฮ้ยไอ้น้องสงสัยต้องตามกู้ภัยอีกแล้ววันนี้ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านช่างเพชรนะครับเพชรรุ่งเรืองการยางครับ สามเก้าแปดหมู่เจ็ด บริเวณสี่แยกละกา อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ พระเอกเมืองช้างนี่มาก่อนอ้าว เสียบอยไปไหนเอ่ย
ไปกดตังค์มั้ง
ไปไหนนะนนท์
กดตังค์
กดตังค์ อ้าวใครอีกแล้ว โชคดีครับ
จะหนึ่งไปแล้วเหรอ
เสียหนึ่งไม่รู้แล้ว
เย้ไม่ใช่
บอกนึกว่าใช่ มาเป่าปอด
ผมไม่อยากใช้น้ำมันเครื่องของปตทอ่ะแต่มันมีแต่ปตท
มันกินน้ำมันเครื่องบ่
กินรถผมอ่ะกินเลย
เฮ้ย
ผมยังงงเลยเอ้าทำไมรถหมาน้ำมันเครื่องวะ
เฮ้ยทำไมมันกินน้ำมันเครื่องได้
นั่นเลยกินประมาณ น่าจะประมาณ อาทิตย์หนึ่งน่าจะประมาณลิตรกว่าสองลิตรอ่ะ
เครื่องทำไมหลวมจังเร็วจังนั่นน่ะ
นั่นเลยแต่ควันควันออกอันนี้แล้วนะ เนี่ย
เฮ้ย
งงเหมือนกันว่าเอ้า กินเยอะเลย
ดูดูท่อนี้ดิท่อนี้เป็นไรไหมนี่
ไม่เป็นพี่
อย่าเป็นนะอย่าเป็นนะ
ไม่มันรถผมอ่ะมันกินแบบนี้อยู่แล้ว
ท่อ ท่อยางตัวนี้ของผมได้สองอันแล้ว กลับจากกระสังไปแตก ลูกยางแท่นเกียร์แตกทั้งสองข้างสั่นสั่นสะเทือน
เดี๋ยวดูก่อน แต่ของผมมันปกติผมก็ก้มก้มดูก็ไม่มีอะไร
เออดูดีๆดูดีๆนะ
แต่มันกินนานแล้วอ่ะคันเนี้ย
หรอตั้งแต่ออกมาเลยบอก
ไม่มันก็กินได้ประมาณ ออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งมันก็มันก็ปกติเลยพี่รถมือสอง
เฮ้ยลูกยางแท่นเกียร์แตกเหมือนกันนะนี่นนท์
บอก
เนี่ย
ใช่ไหม
ใช่เลยแล้วนี่ ลูกยางแท่นเกียร์แตกแล้วครับ
ต้องดูท่อ
นี่ครับเห็นไหมครับ นี่นี่นี่
ไหน
นี่ไง ดูอะ เห็นไหม
เปลี่ยนกี่บาท
ฮะ
ไหนมันส่วนมากมันจะแตกตรงไหน
คู่
ไม่ไม่เนี่ย
ของนอกมันหาไม่ได้พี่หาของนอกไม่ได้ ได้ของไทยมาใส่ เปลี่ยนแป๊บเดียวไม่นาน กลัวมันจะลามนะ มันจะพายนี่แตก เหมือนของพี่
ไม่มี
นั่นแหละกลัวพี่กลัวไว้ก่อนนะเพราะว่าถ้ามันมีการแตกไปปั๊บเนี่ย งานเข้าอย่างเดียวนะ
ไม่มีนะพี่
เออไม่แตกละดีแล้ว
ไม่แต่ผมอ่ะล้วงดูมันไม่มีฝุ่นเลยนะ
เออ ดีแล้วดีแล้ว แต่ว่าเนี่ย ถ้าว่างเนี่ยวันไหนจะไปเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนตัวนี้ด้วยเลยเด้อ
ต้องยกเกี่ยว
ฝั่งนู้นด้วยนั่นฝั่งนู้นก็แตกแล้วนั่น
แท่นเครื่องอ่ะ
แท่นเกียร์
แท่นเครื่องยางไม่แตก
ฮะ
แท่นเครื่องยังไม่แตก
เดี๋ยวพี่ซื้อมาให้ก็ได้ไอ้ตัวนี้น่ะพี่มีตัวอย่างอยู่ พันพันหนึ่งร้อยมั้ง ของไทยน่ะ พี่เคยซื้อใส่อยู่
มี Wi-Fi ไหม ทีนี้มี Wi-Fi เนาะ
ฮะ
บ้านช่างมี Wi-Fi
ไฟ
ใส่ละ ใส่รหัส อ๋อ นี่ครับช่างเพชรบอกว่ามาถ่ายคลิป ก็มี Wi-Fi ให้เล่นด้วย
เวลามาถ่ายคลิปหาที่โหลดมันยากมากเลยรู้ที่โหลดแล้วทีเนี้ย
<laughs>
โอ้ my
เรามาบ่อยแต่เราไม่เคยรู้เนาะว่าว่าร้าน
ผมก็ยังไม่รู้เลยพี่
อ่าพี่ก็ไม่รู้แต่พี่คิดว่าพี่มองไปเจอว่ามันใช่เครื่อง Wi-Fi หรือเปล่า
ทำไมไม่มีฝุ่น ลมมันแรงไหม
ฮะ
ลมมันแรงหรือเปล่า
พี่แกเคาะแล้วไงเมื่อกี้
แรงอยู่นะพี่
แมนบอ
แต่รถผมอ่ะฟองอ่ะเฮ้ย ไม่มีไม่มี
ไม่มีฝุ่นเลยนะครับ
ยกสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
ยกสูงขนาดนั้นสูง
นนสู้สู้ นนสู้สู้ นี่แต่ อินโดจีนเขาเอามาซ่อนไว้ตรงนี้ครับ บริเวณหน้าหม้อน้ำ เป่าหม้อน้ำด้วยไหมโอ้หม้อน้ำครับ เป่าหม้อน้ำด้วยแหละแน่นอน
ไม่ไม่พี่หม้อน้ำผมไม่เคยเป่ารถผม
นี่เราเป่าอะ
ฉีดอย่างเดียวเลย
นี่เป่าเลยนี่
ผมฉีดน้ำอย่างเดียวเลยแล้วให้มันแห้ง เป่ามันมันเป่ามันก็ขึ้นเหมือนเดิมอ่ะรถผมไม่รู้เป็นไร
เออเป่าเถอะนะ
ผมไม่ได้ฉีดน้ำอ่ะ
<laughs> นี่ครับกองถอดออกมาแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ นนท์บอก
พี่จะไปรถไปหนองกี่วันไหน พี่จะเอารถไปหนองกี่วัน ผมจะได้แบบให้พี่วิ่งไปสักวันสองวัน จะไปสามคันไปพี่บอย
รอทางฟ้า
ช่างเพชร ช่างเพชรเอายางขึ้นรถแล้วครับ
รอเขาเก็บงานอยู่อยู่บ้านพี่เสร็จก่อน
ยางเปอร์เซ็นต์บ่
ลุงไม่ค่อยแรง
อย่างเปอร์เซ็นต์
หกล้อของหกล้อมีไหม
เซ็นหกล้อหมดแล้วเหลือแต่อัดอัดดอก ไอ้ ดอกบ้าง
บ่ เปอร์เซ็นต์หกล้อหมดแล้วนะครับ
มัน
อ้าวเสร็จแล้วหันมาแป๊บเดียว
ผมเป่าแล้ว เอาตัวเล็กแบบ
เอาเลยครับ
ช่างเพชรจัดให้ครับ
ทีมงานสองชั้นสองชั้นนู่น เกือบถึงไอ้โค้งสองชั้นอ่ะ
รถสิบล้อเมื่อกี้น่ะ
ก็ เอาอย่างไป ร้านยางเหมือนกันหรือเปล่า
โอ้ร้านยางเหมือนกัน
ขาด
ร้านยางมาซื้อยาง
ขาดเหลืออะไรก็วิ่งหากัน ช่วยลูกค้าอีกเลย
เดี๋ยวผมผมเป่าเนี่ย เป่าอันนี้
เป่าหม้อกองครับ ไงกุบพี่น้องเอ้ยไงกุบ ภาษาลาวภาษาเขมรหุยตะลุม <laughs> ภาษาสวยล่ะ ช่างเพชรรู้ไหม
แล้วสวย
เหมือนลมไม่แรงเลยนนท์
เป่าไปก่อนเดี๋ยวมันปั่นเป่าไปก่อนเดี๋ยวมันปั่น เดี๋ยวมันปั่น
โอ้โหเสียงท่อดังดีเหลือเกิน นี่แหละครับเวลาหลังเลิกงานมาก็ประมาณนี้ครับ เป่ากองเช็ครถ ทั้งเย็นและเช้า นนท์บอกจะมีเวลาไหนไปถ่ายคลิปครับพี่ พี่พี่ เอฟ ซี จงโปรดเข้าใจนนท์ด้วยนะครับ
ขับรถดำอ่ะพี่จะอายุสั้นขึ้นนะจริง
ทำไม
ฝุ่นมันเยอะ
อ๋อ
เหมือนช่างทำเครื่องเสียงเหมือนกันเวลาอันนี้ไม้ฝุ่นเยอะอายุอายุสั้น
จากอายุยาวไหมพี่มีคาถาอายุยาว
ฮะ ไม่เอา
อายุยาวคือคือ จับนมสาววันละครั้ง้
โอ
อ้าวจริงๆ
เป็นโรคหัวใจเลยเหรอ
เราไม่เชื่อพี่นะ แล้วก็มองด้วยจับด้วยมองด้วย อย่างน้อยๆวันละครั้งอายุจะยืนขึ้น
อายุยืน
อย่าง
ผมเคยเห็นจับจักเทีย แสดงไปจับผู้อื่น
อ้าวจริงๆแน่นอนถามบนเส้นดูนนท์ ถามบนเส้นดู <laughs> นนท์บอกเอ้ยจริงหรือเปล่าพี่ นนท์บอกจะให้ผมไปมองที่ไหนเลย วันวันอยู่ในป่า <laughs> ใช่ไหมนนท์
ฮะ
วันวันอยู่ในป่าจะให้ผมไปมองที่ไหน แซวน้องนนท์ไปนะครับผม กวน
มันก็ไม่รั่วเนาะ หายไปไหนมันเครื่องรถผมควันก็ไม่ขาวนะ
แหวนมันหลวม
รถผมไม่มีควันเลย ต้อง
ก็แหวน
ต้องให้ช่างเก่งทำมาก
อืม
ทำมั่วซั่วไม่ได้หรอกเนาะ
รถกินน้ำมันเครื่องนะแหวนหลวมนะ มีหลายอาการเครื่องหลวม
นานไหมพี่เปลี่ยนแหวน
ไม่นานก็แป๊บเดียว
พี่อิวพี่อิวเปลี่ยนกี่วะ
ถ้าถ้าเปลี่ยนแต่แหวนเฉยๆนะก็
หกหกอะ
ถอดเฉพาะข้างล่าง
พี่อิวเปลี่ยนหมดเกือบหมื่นเลย
เกือบหมื่น
เปลี่ยนแหวนไอ้หน้าเหลืองอ่ะ
อืม
แล้วเปลี่ยนมันทนไหม
ก็โทนก็ดีขึ้น
ระหว่างของเดิมกับเปลี่ยนแหวนไหนดีกว่า
ก็ถ้าเปลี่ยนถ้ามันหายก็แสดงว่าเป็นเป็นที่แหวนก็จบเลย แต่ถ้าไม่ใช่มันก็เป็นอาการอื่นๆ แต่ว่าเราเออก็ใช้ไปอย่างนี้แหละมันไม่เป็นไรหรอก
ต่อไปเงี้ย
เวลามันมันกินมากๆมันมันกิน
โอ้มันกินมันละลิตรอะไรเนาะ
เออมันกินเยอะๆเราค่อยไปค่อยทำทำเครื่องทำทีเดียวเลยจบเลย ก็คือทำหมดเลยตัวไหนไม่ดีเปลี่ยน ก็รถนอกเนาะมันก็เป็นอย่างนี้แหละธรรมดาใช่
โอ้มือสองเนาะ
ไม่รู้ที่ญี่
ใช่มือหนึ่งที่ไหน
ไม่รู้ที่ญี่ปุ่นเขาใช้งานมายังไงใช่ไหมล่ะ คันแรกรถคันแรกของพี่เดก้านะ
เออ
ที่ซื้อคันแรกเลยของพี่นั่น เอามาพบ ควันขาวมาเลยควันขาวแล้วเขาให้มาสองหมื่น
โอ้
อูนะเขาให้มาสองหมื่นให้มาทำเครื่องให้มาเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะ ก็มันเป็นรถนอกเนาะตาดีได้ตาร้ายเสียมันเป็นมันเป็นขยะ
บางทีมันเสียงเครื่องมันเงียบเนาะแต่ว่าข้างในมันแบบอันเนี้ยแล้วมันไม่มีควันเนาะ
เออ ใช่ จังเจ้ายอดอัศวินพี่ตอนนี้ควันขโมงโฉงเฉงแต่ว่าไม่กินน้ำมันเครื่อง
แล้วแต่คันแล้วแต่มันแล้วแต่อาการ
เออนั่นแหละ ใช่ ช่างเพชรเป่าเป่าแล้วครับเป่า เอาก็ดูกันไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวเรานู่นไปรอดูตอน
เครื่องมันเย็นน้ำ
ไปรอดูตอนที่ อ่าหนุ่มนนท์
ลอยมามา
หนุ่มนนท์ของเรา นะครับรอเสี่ยบอยมาก่อนก็ได้ค่อยเจอกันใหม่ครับ